Welcome back to my YouTube Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบหก จากตำนานแห่งวงการมือถือที่กลับมาพร้อมกับพลังที่เหนือกว่าเดิม นั่นก็คือ Nokia Turbo Pro ห้า จี รุ่นนี้บอกเลยว่าจัดเต็มทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สุดพรีเมียม สเปคแรงทะลุขีดจำกัดหรือกล้องที่ถ่ายออกมาได้คมชัดระดับมืออาชีพ Nokia Turbo Pro ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วความละเอียด QHD บวกรองรับ Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานทั้งดูหนังเล่นเกม หรือเลื่อนโซเชียลนั้นไหลลื่นไม่มีสะดุด สีสันสดใสคมชัด และยังมีความสว่างสูงใช้งานกลางแจ้ง ได้สบายมากๆเรียกได้ว่าจอภาพของรุ่นนี้ไม่แพ้มือถือเรือธงค่ายไหนเลย ด้านประสิทธิภาพภายใน Nokia Turbo Pro ห้า จี ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon Gen เก้า Ultra ที่แรงแบบสุดๆ รองรับการทำงานหลายอย่างพร้อมกันแบบไม่มีกระตุก เล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง พี ยู บี จี New State หรือ Genshin Impact ก็ลื่นหัวแตกพร้อมแรมขนาดสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำภายในเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์ บอกเลยว่าเก็บไฟล์รูปวิดีโอหรือเกมได้แบบไม่ต้องห่วงพื้นที่เต็ม ในส่วนของกล้อง Nokia Turbo Pro ห้า จี จัดเต็มด้วยกล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ถ่ายกลางคืนได้สว่างคมชัดรองรับการถ่ายวิดีโอ แปด เค แบบลื่นๆ กล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด เอ็ม พี และกล้อง Telephoto หกสิบสี่ เอ็ม พี ซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ โดยไม่เสียรายละเอียดส่วนกล้องหน้า หกสิบสี่ เอ็ม พี เหมาะสำหรับสายเซลฟี่หรือทำคอนเทนต์ vlog อย่างแท้จริงถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์คนรักการถ่ายภาพอย่างมาก ในเรื่องของแบตเตอรี่ Nokia Turbo Pro ห้า จี มาพร้อมความจุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ชาร์จเพียง สิบห้า นาทีก็เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังรองรับการชาร์จไร้สาย แปดสิบ วัตต์ อีกด้วยใช้งานได้ทั้งวันแบบไม่ต้องกลัวแบตหมด ใครที่เดินทางบ่อยหรือใช้มือถือแบบหนักๆ ต้องถูกใจแน่นอน นอกจากนี้ Nokia Turbo Pro ห้า จี ยังมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบหก ที่ปรับแต่งมาให้ใช้งานได้ลื่นไหล มีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยขั้นสูงทั้งระบบสแกนนิ้วใต้จอและการสแกนใบหน้า สาม ดี Face Unlock ที่แม่นยำและปลอดภัยมากๆ ตัวเครื่องยังมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด ใช้งานได้อุ่นใจในทุกสถานการณ์ ราคาของ Nokia Turbo Pro ห้า จี เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งสเปคกล้องแบตเตอรี่และงานดีไซน์ระดับพรีเมียมเหมาะสำหรับใครที่อย.